นี้นะครับก็จะมาเล่นเกม War Robots อีกแล้ว แต่ War Robot อันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นแบบ test server นะครับ คือ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ test ก่อนที่ตัวเกมจะอัปเดตมาใหม่นะครับ คือแบบผมได้คือแบบเป็นไงอะได้เล่นก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูนะครับว่าก่อนที่เกมจะอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรก่อนบ้าง เอาอะไร โอเค อันนี้รอผมเข้ามาเล่นก่อนแล้วนะฮะ แต่พอเกม จริงๆเนี่ยไอเกมไอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ พอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเกมไอเวอร์ชันนี้ก็จะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ต้องไปโหลดอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ ถ้าเกมอัปเดตมาใหม่อีกเนี่ยก็ต้องไปโหลดอีก ก็ต้องไปโหลดใหม่นะครับ เพราะว่า เออมันคนละเวอร์ชันกันก็ต้อง ไปโหลดอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่รู้นะครับ ก็รู้นะครับ ใครที่ไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับ โอเค เข้ามาก็จะเหมือนเดิมครับ แต่มันไม่เหมือนเดิมก็คือนี่ครับ มันมีไอ้นี่เพิ่มเข้ามาครับ คล้ายๆเป็นรูปโดรนนะครับ นี่ครับ อันนี้มันจะขึ้นมาแทน ไอ้นี้มันจะขึ้นมาใหม่นะครับ นี่อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าโดรนนะครับ โดรนเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการ support เรานะครับ แต่การที่มันจะมา support เราได้เนี่ย เราต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับ เราต้องใช้ชิ้นส่วนในการที่จะเรียกมันมาในแต่ละครั้งนะครับ อุ้ยอะไร ถามว่าใช้ชิ้นส่วนไหน ใช้ชิ้นส่วนนี้ครับ เนี่ยไอชิ้นส่วนเขียวๆข้างบนน่ะ นั่นแหละ ที่เอาไว้แบบใช้ ไอ้นั่นน่ะ นั่นแหละ ต้องใช้อันนั้นแหละครับ แต่ละตัวมันจะราคาไม่เหมือนกันนะครับ แบบบางตัวถ้ามีเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความจุพลังงานไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่งราคาแพงเนี่ยก็ยิ่งมีความจุไฟฟ้าเยอะนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีตรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมี 30/30 นะครับ ตรงนั่นแหละ เห็นไหมครับ อันนี้คือความจุไฟฟ้าผมเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าผมใส่ไอ้เนี่ยที่มันอยู่ข้างๆเนี่ย ข้างๆซ้ายเนี่ย เต็มแล้วนะครับ อันนี้คือชิปนะครับ ที่เอาไว้ใส่ให้กับโดรนนะครับ เนี่ยชิปแต่ละอันมันจะมีความจุไม่เหมือนกันนะครับ ไอสีขาวๆนี่ก็ความจุ2นะครับ ก็คือจะใช้ไฟฟ้าไป2หน่วยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยก็ใช้ไป4หน่วย แล้วก็คือมันก็ยิ่งโหดขึ้น มันก็ยิ่งใช้เยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ อย่างสีทองเนี่ยนะครับ มันใช้ไป8หน่วย แต่ที่มันขึ้นสีแดงนี่คือพื้นที่ไม่พอนะครับ ก็คือแบบเต็มแล้วนั่นเองนะครับ แต่เห็นถูกๆแบบนี้เนี่ยมันจริงๆราคาจริงมันผมยังไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่แต่นี้มันที่มันถูกๆนี่เพราะว่ามันเป็นอันนี้อยู่ครับมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองอยู่ครับผม โอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ส่วน ที่มาใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่โดรนอย่างเดียวนะครับ มันมีปืนแล้วก็ หุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์เนี่ยตัวไหนตัวใหม่เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับผมตัวนี้ครับตัวนี้ตัวใหม่ โทรศัพท์ผมช้ามากครับต้องขออภัย จริงๆครับโทรศัพท์ผมช้ามาก นี่ครับตัวนี้ครับตัวใหม่อ้าวอันนี้ นี่ครับอันนี้คือปืนใหม่กับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ ถ้าถามว่ามันมีความสามารถอะไรเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือปืนใหม่นั่นเอง แต่นี่มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับเพราะว่า อันนี้ยังเป็นเซิร์ฟเวอร์ test นะครับ ถ้าเกมตัวเต็มเนี่ยมันอัปเดตมาอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็ได้ครับ มันไม่ได้มีแค่อาวุธหนักอย่างเดียวนะครับมันมีอาวุธกลางด้วยอันนี้ครับ ไอ้สีส้มๆไอ้ปืนเนี่ยมันมีสีส้มๆเนี่ยอันนี้คืออาวุธเบานะครับส่วนอันนี้กลางๆนี่คืออันนี้กลางๆนะครับ นี่อันนี้กลางๆครับกลางๆ อันนี้ให้ดูครับอันกลางอยู่นี่ครับ มันเป็นปืน มันคล้ายๆแบบกึ่งๆระยะไกลนะครับก็คือยิงได้ประมาณ800เมตรนะครับผม มันยิงเนี่ยแล้วมันจะชาร์จ1ทีนะครับเหมือนปืนนี่เนี่ยอะไรวะ ปืนไหนอะ เนี่ยใครเคยใช้ปืนนี้มั้งครับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปืนนี้แหละแต่อันนี้มันเป็นปืนพลังงานไงแต่ไอ้ปืนเนี้ยมันเป็นปืน จุลภาพนะครับคือเป็นปืนระเบิดนั่นแหละครับแต่มันจะยิงไกลนะครับแบบ1นัดมันก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับแต่มันจะต้องชาร์จแบบถ้าเรารีบเราก็ค่อยยิงแบบมันยังชาร์จไม่เต็มเราก็ยิงแบบต้องรอให้มันชาร์จเต็มๆนะมันถึงจะแรงนะครับ ผมอธิบายก็ไม่ค่อยเก่งหรอก ครับ อันนี้คืออานุภาพของปืนใหม่นะครับ ส่วนไอ้ตัวหุ่นยนต์ใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ความเร็วก็ ใช้ได้ครับ นี่ครับจะสังเกตได้ว่า เนี่ยไอ้ตรงช่องตัวเลขเนี่ยตัวเลขของหุ่นยนต์อ่ะมันจะมีเลือดความเร็วแล้วก็มีอะไร damage เพิ่มเข้ามาก็คือ 12,000 นะครับ อันนี้ก็คือ damage ของความสามารถของไอ้ตัวนี้นั่นแหละครับมันไม่ใช่ damage คือยังไงอ่ะมันไม่ใช่ damage ของ ของปืนที่ติดอยู่นะครับ แต่มันเป็น damage ของความสามารถในตัวมันนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ damage ของระเบิดที่มันกระโดดเหมือนตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เวลาผมเล่นเนี่ยมันอาจจะ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนที่คลิปที่แล้วเหมือนที่ผมบอกเนี่ย คลิปที่แล้วผมบอกว่าเวลาเล่นเยอะๆเนี่ย มันจะ lag มากนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงมาก เซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยจะหาเซิร์ฟเล่นนานหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเล่นก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนตัวเต็มเหมือนแบบตัวธรรมดานะครับ แต่ก็มีคนเล่นอยู่นะครับ เริ่มมาเลยนะฮะเดี๋ยวพอเลือกหุ่นยนต์ปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกโดรนนะครับ แต่การใช้โดรนเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีชิ้นส่วนสีเขียวๆอยู่นะครับ แต่ละอันมันจะราคาไม่เท่ากัน เพราะว่าใส่ไอ้ไมโครชิปมันไม่เท่ากันนะครับ ผมเอานี้แล้วกัน ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าผมใช้โดรนอะไร เพราะว่ามัน ไม่ได้มีตุ่ม ที่กดนิ้วขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าปืนผมมันแรงขนาดไหน ตู้ โอ้โห เป็นไง โอ้โห โอ้ ตาย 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 ไอ้ตัวนี้ ตุ้มครับ เห็นตรงกลางไหมครับ ตรงกลางมีแล้วโผล่มา อันนั้นแหละครับ อันนั้นก็คือปืนของมันนะครับ โอ้ย ตายครับ ผมตาย ของเขามีตั้ง4ปืนอ่ะ โอ้ ไม่ไหวครับ ผมเกิดผิดที่ครับ ตายครับ ผมตายแล้ว <laughs> อันนั้นโดนตุ๋ยอยู่ครับ ผมจะรอตุ๋ยเขาครับ รอให้เลือดน้อยก่อน นี่ โอ้ย ผมโดนลุมครับ คุณผู้ชม ตายครับ เรียบร้อย หมด จบข่าวครับผมอะ โอเคครับ ต่อไปก็ <laughs> ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นี่ผมแบบไม่มีปืนอะไรเลย แต่ผมมีแค่ปืนภายในตัวนะครับ เอาดิ ยิงกูให้เข้าแล้วกัน <laughs> เนี่ย แล้วมันดีตรงที่ว่าขณะที่เราปกติแมงมุมเนี่ยมันจะเวลายืนแบบนี้นะครับ มันจะเดินไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้มันเดินได้นะครับ แต่มันเดินช้าหน่อย สังเกตว่ามันจะมีอะไรตรงกลางโผล่มานั่นนะครับ อันนั้นก็คือปืนมัน นะครับ โอ้โห สุดยอดอะ มาเลย มาเลย ตุ้ม โอ้โห ไม่โดนนะฮะ เอาแล้วครับ มันเปิดแล้วครับ อาร์ตี้ โอ้โห มันยิงได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้ตะกี้ผมลืมดูว่ามันยิงได้เท่าไหร่ประมาณ500ป่ะ ไอ้ปืนเนี่ยที่มันติดอยู่ตามตัวเนี่ย มันยิงได้เท่าไหร่วะผมก็ยิงแบบก็คิดว่าระยะไกลไงดูดิมันยิงได้ทีละนัดอะ ผมก็ยิงไม่โดนสักทีอะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเฮ้ยไอ้ห่านี่ <laughs> โอ้โหไอ้นี่มันติดไอ้นี่โอ้โห3อันเลยมั้งเนี่ยดูดิเห็นไหมไอ้เลือดมันเนี่ย ไอ้เลือดดำๆเนี่ย โอ้โหผมยิงไม่โดนเลยวะจบแล้ว โดนผมก็ตามไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยยิงถึงไหมถึงไหมถึงไหมครับ โอเคครับถึงนะฮะประมาณ600เมตรถึงนะครับ600ถึง700เมตรไม่ใช่มันยิงได้ประมาณ800เมตรไหมเออ ครับประมาณ800เมตรได้ครับ หรือ600วะ เออ โอ้โหมันยิงกันเถื่อนมากผมยังไม่ได้ยิงเลย ถ้าหากว่า ไม่ได้ยินเสียงเกมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมจำเป็นต้องปิดจริงๆหนีเสือปะจระเข้ครับ <laughs> ยิงกูให้เข้าเด้ยิงกูให้เข้าเด้ เพราะว่าปกติไอตัวนี้นี่ถ้ามันเปิดเกาะอยู่นะครับ ไอเลือดเกาะมันจะไม่เพิ่มเห็นไหมครับมันจะไม่เพิ่มแต่นี่ผมมีไอเนี่ย ไอ ที่สร้างบาเรียมา2อันเลยครับมาเลยช่วยสร้างบาเรียให้ผมได้ครับ ตุ้มโอ้โหไม่โดนนะฮะโอ้โห ผมฆ่าเขาไม่ได้เนี่ยโอ้โหผมไปตัวถ่วงมากไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้เพื่อนๆยิงไปนะครับช่วยสนับสนุนไป ดูดิโอ้โหเขายิงกันมันมากเลยอะ โอ้โหดูเขายิงกันมันมากโอ้ยแหลกแหลกครับแหลก แหลกมากครับ อันนี้แหลกไวไฟนะไม่ได้แหลกโทรศัพท์ นี่นี่นี่ ยิงให้เข้าเด้ยิงให้เข้าเด้ <laughs> ว่าเด้ งกก็มาดิครับ ฮันนั่นแน่ เอาดิเอาสิ <laughs> งอมาไงยิงผมไม่เข้าเลยโอ้จบแล้ว เอาไงแล้ววะเอาอ๋ออยู่นะครับอยู่นู่นครับอยู่นู่น มึงตายซะ <laughs> โดนเพื่อนกูยิงตายมึงห้าวบุกมา เฮ้ยเฮ้ยขอได้ขอโอ้โหไม่ได้นี่ คิดว่า damage มันแรง โอ้ดูเพื่อนกระโดดดิ โอ้ยแหลกมากครับแหลกมาก เน็ตกากมากครับ ถ้าคิดว่าทะลุเกาะผมได้ก็เข้ามาครับ เฮ้ยผมเจออันนี้ว่ะโนไอโดเดนอะใช่ป่าวะไม่ใช่โดเดนป่าวะ ยิงไปดิรอช้าอะไร ถ้าคิดว่าทะลุเกาะผมได้ก็เข้ามา ทะลุเกาะผมได้ก็เข้ามา โอ้เดี๋ยวโหดูเพื่อนๆเนี่ยครับ มาดู ไอ้นั่นแม่งฆ่าเพื่อนผมไป2ตัวแล้วเห็นอยู่ ใช่ป่าวะ โอ้โหยิงไม่โดนครับ โอ้ยตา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 ยแหลกมากไอ้นี่ก็แหลกโทรศัพท์ไอ้นี่ก็แหลกเน็ตโอ้ยกู ไอ้นี่ก็ยืนตั้งงานเลย เดี๋ยวนะ มันทำไมมันเพิ่มได้วะ อ๋อมันก็เพิ่มแหละครับแต่มันไม่ได้เพิ่มเหมือนผมนั่นเอง เอ้ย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 ยังไงมึงเนี่ยเฮ้ย เก่งจริงก็เข้ามาให้ได้เด้เก่งจริงเข้ามาให้ได้เด้ อันนั้นแน่เก่งจริงเข้ามาให้ได้ดีครับ ตุ่มโอ้โหได้1คิวครับอ่ะ อย่างน้อยผมก็ช่วยเขาฆ่าได้นะ เฮ้ยมาที่บาเรียผมก็ได้นะครับผมไม่ห่วงบาเรียผม โอ้ยไททันกี่ตัววะน่ะโอ้โห เฮ้ยโอ้โห บาเรียผมแตกแน่ครับจังหวะเนี้ย ไททันเยอะมาก โอ้ยแหลกแหลกแหลก <laughs> งงดิงงดิผมมีบาเรียที่อืดโคตร <laughs> เอาดิ โหแต่ผมตัวใหญ่วะไอตัวใหม่นี่ตัวยังใหญ่เลยแบบใหญ่กว่าเขาเลยรู้ครับเห็นไหมครับ ดีตรงที่ว่าพอมีปืนออกมาจากหัวเนี่ยมันสามารถเดินได้ครับแต่ทดแทนโดยการที่ ความเร็วจะลดลงเยอะเลยครับผมว่าเยอะเลยล่ะ ความแตกต่างนี่เยอะมากครับ จึ้ม โหชนะชิวๆครับสบายสบายโหแต่เพื่อนแบบก็ ดูแบบเหมือนกูไม่มีประโยชน์อ่ะเฮ้ยเพื่อนยิงทำไมเพื่อน อติ นี่ยิงมีหนึ่งทีโอ้โหเหมือนไม่ค่อยจะเข้าเลยวะ เฮ้ยเพื่อนอย่าหนีสิตะกี้จะให้ตามใช่ไหมล่ะโอ้โห แล้วกูมึงดูความเร็วกูสิมึงจะให้กูตามอ่ะ โหแล้วดูถ้าท่านเพื่อนผมบุกเข้าไปอย่างนั้นไม่ตายแล้วน่ะโอ้โห เฮ้ยไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้โหดูความห้าวของเพื่อนเลยครับ ดูความห้าวของเพื่อนนี่ครับ รอดไปได้ไงวะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาบาเรียออกนะครับนี่ครับพอเอาปืนเข้าปุ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะวิ่งเร็วมากเห็นไหมครับวิ่งแบบวิ่งโคตรเร็วอะ เฮ้ยเพื่อนนั่นจะตายแล้ว โอ้โหผมก็จะตายวะ เอาดีครับมาดีครับ เอามาดีครับมาดีครับมาดีครับเอามาเอามาดีครับเอาก็มาดีครับโอ้ผมตายครับไม่รอด เอาบาเรียผมเอ้ยเอาแล้วปืนแล้วปืนผมอะ ฮ่าปืนผม มาครับ ตายไททันผมแล้วมาไททันผมออกลง มาเลยไอ้หนูผี ก็มาครับผม ไททันผมอะ ก็ไม่ได้แรงหรอก โชคดีที่ปืนผมแม่งเป็น600 เมตรนะครับ ชอบตุยด้วยโอ้โห <laughs> ชอบตุยครับชอบตุย ไหนว่าไอตัวที่ฆ่าผมเมื่อกี้เนี่ยผมจำได้มันเป็นไอ้นี่ครับไอตัวนี้ ให้ยะ เสร็จกู เสร็จกู double kill โอ้โหปิดตัวท้ายพอดีนะครับ โอ้โหสุดยอด คือถ้ามีเสียงรบกวนอะไรนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอยู่ในห้องที่มีพัดลมเป่าอยู่ ดูดิโอ้โหผมอยู่สุดท้ายของทีมอะแม่ <laughs> อยู่สุดท้ายของทีมโอ้ตาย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  แต่ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าตัวใหม่มันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ปืนใหม่มันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าพวกปืนใหม่นี่คือมันจะ ไอ้ปืนเนี่ยทุกปืนเลยนะครับไอ้ปืนใหม่ทุกปืนเลยเนี่ย ที่มันลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยคือมันจะยิงประมาณ800เมตรครับ จะชาร์จยิงนะครับคือถ้าชาร์จเต็มเนี่ยก็จะยิงแรงนะครับแต่ถ้ายัง ถ้าแบบกูรีบอะ เลยยิงแบบยิงแม่งยังชาร์จไปไหนเลยกูยิงแม่งแบบ <laughs> ยังชาร์จไปไหนกูยิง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 ครับก็จะยิงเบาๆหน่อยนะครับก็ยังไม่แรงมาก ก็ แค่นี้นะครับ ที่อัปเดตมาใหม่นะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะ โอเคครับอันนี้ก็คือเซตที่ผมเล่นตลอดนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ล่อซะลุ้นเลยจะชนะไม่ชนะโอเคครับบ๊ายบายครับ จุกู